ทำไมพ่อแม่ที่ดีจึงเลี้ยงลูกได้ไม่ดี บทความโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เพ็ญพิไล ฤทธาคณานนท์ ท่านเคยคิดไหมคะว่าการเป็นพ่อแม่ที่ดีนั้นเป็นภารกิจที่แสนยาก แม้เราจะมีความตั้งใจและพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่ทำไมลูกของเราจึงยังคงเป็นเด็กดื้อ ไม่เอาใจใส่ต่อการเรียน และมีพฤติกรรมต่างๆที่เป็นปัญหาซึ่งสร้างความหนักใจให้กับพ่อแม่และครูบาอาจารย์อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ในวันนี้ดิฉันมีคำตอบค่ะ คำตอบเหล่านี้ได้มาจากการรวบรวมผลการวิจัยของนักจิตวิทยาจากหลายมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งแนนนิชูดได้เขียนรวบรวมไว้ใน ยู เอส New World and Report ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ดิฉันขอถือโอกาสนี้นำมาถ่ายทอดนะคะ ผลการวิจัยทางจิตวิทยาได้พบข้อผิดพลาด แปด ประการที่พ่อแม่มักทำอยู่บ่อยๆ ในการอบรมเลี้ยงดูลูกดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พ่อแม่ไม่ได้กำหนดขอบเขตความประพฤติให้แก่ลูก พ่อแม่หลายคนเห็นด้วยกับการตั้งกฎกติกาเพื่อให้ลูกปฏิบัติตาม แต่เมื่อพบกับเด็กที่กำลังร้องไห้หรืออาละวาด พ่อแม่ก็จะยอมแพ้ โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากพ่อแม่มีเวลาอยู่กับลูกจำกัด ดังนั้นจึงอยากให้เวลานั้นเป็นเวลาที่ลูกมีความสุขมากที่สุด เลยไม่อยากขัดใจลูก ผลที่ตามมาก็คือ พ่อแม่ก็เลยต้องเลี้ยงลูกแบบตามใจ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่า พ่อแม่ที่ตามใจลูกยังไม่มีขอบเขตนั้นทำให้เด็กต่อต้าน และท้าทายพ่อแม่ขึ้น เนื่องจากที่พ่อแม่ไม่วางกรอบให้เด็กเดิน เด็กจะรู้สึกขาดความมั่นคงปลอดภัย จึงพยายามทดสอบว่าพ่อแม่จะยอมตามใจเขาไปถึงไหน เด็กที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดูแบบตามใจยังมีผลเสียอีกหลายอย่างเช่น มีปัญหาเรื่องการเรียน ใช้ยาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เมื่อเป็นวัยรุ่น และยังมีปัญหาด้านสุขภาพจิต มีอาการซึมเศร้า หรือวิตกกังวล มากกว่าเด็กที่พ่อแม่วางกรอบความประพฤติไว้อย่างชัดเจน และสนับสนุนให้ลูกปฏิบัติตาม พ่อแม่สามารถกำหนดกฎกติกาง่ายๆ และชัดเจนได้ โดยการอธิบายให้เด็กเข้าใจถึงผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าเด็กไม่ทำตามกติกา และถ้าพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าตนเป็นพ่อแม่ที่ใจร้าย พ่อแม่ก็สามารถให้เด็กเลือกจากทางเลือก สองสาม อย่างที่พ่อแม่ยอมรับได้ เช่น เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ครึ่งชั่วโมง ก่อนทำการบ้าน หรือจะทำการบ้านให้เสร็จก่อน จึงจะมีสิทธิ์เล่นเกมเป็นต้น เมื่อมีกฎแล้ว พ่อแม่ก็จะต้องสนับสนุนให้เด็กทำตามกฎอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใจอ่อน หรือยอมให้เด็กทำผิดกฎได้ง่าย โดยชมเชยและให้กำลังใจแก่เด็กในการทำตามข้อตกลง ข้อสำคัญควรเริ่มสอนให้เด็กเคารพกติกาตั้งแต่อายุน้อยๆ เมื่อเด็กเริ่มพูดเข้าใจแล้ว การตามใจเด็กไประยะหนึ่ง จึงมาตั้งกฎ จะทำให้พ่อแม่เหนื่อยมากขึ้น ในการทำให้เด็กยอมรับกติกา ข้อที่สอง พ่อแม่ปกป้อง คุ้มครองมากเกินไป ครู ผู้ฝึกสอน และนักจิตบำบัดได้ตั้งข้อสงสัยว่า พ่อแม่ในปัจจุบันไม่สามารถทนเห็นลูกล้มเหลว หรือประสบความยากลำบากได้ ดังนั้นพ่อแม่จะเข้ามาแทรกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก ตั้งแต่การทะเลาะกับเพื่อนที่สนามเด็กเล่น การได้เล่นตำแหน่งไหนในทีมฟุตบอลของโรงเรียน จนกระทั่งคะแนนผลการเรียนของลูก พ่อแม่บางคนยังตามปกป้อง คุ้มครองลูก แม้ว่าลูกจะจบการศึกษาและเข้าทำงานแล้ว มีเจ้าของบริษัทประชาสัมพันธ์แห่งหนึ่ง ในนครนิวยอร์กได้เล่าว่าเขาเคยได้รับอีเมลจากพ่อแม่ที่เขียนมาต่อว่าบริษัทให้ลูกของเขาทำงานมากเกินไป การที่พ่อแม่ไม่เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ว่าในบางครั้งเขาอาจจะต้องล้มเหลวหรือผิดพลาด หรือพบกับอุปสรรคบ้าง จะทำให้เด็กไม่รู้จักวิธีการเผชิญกับปัญหา และการที่พ่อแม่เข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนั้น เท่ากับเป็นการบอกเด็กว่าพ่อแม่ไม่มั่นใจว่าลูกจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง ทำให้เด็กกลัวปัญหา ขาดแรงจูงใจในการเรียน เด็กบางคนไม่ได้เป็นเด็กที่เกลียดค้าน แต่ไม่อยากล้มเหลว เลยไม่พยายาม ข้อที่สาม พ่อแม่บ่น พูดซ้ำๆซากๆ และตะโกนใส่เด็ก ถ้าพ่อแม่บอกเด็กหนึ่งครั้งให้มาทานอาหาร แล้วเด็กไม่มา ถ้าพูดซ้ำอีกยี่สิบครั้ง เด็กจะมาไหมคะ งานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์มักจะไม่รับฟังคำสั่งที่ซ้ำๆกัน พ่อแม่หลายคนคิดว่าจะต้องใช้อารมณ์ พูดเสียงดัง ขู่ หรือพูดประชดประชัน เพื่อให้ลูกทำตาม ผลที่ตามมาคือเด็กจะเลียนแบบวิธีการของพ่อแม่ ในเวลาที่มีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ การบ่นของพ่อแม่ถือเป็นการเสริมแรงทางลบอย่างหนึ่ง เพราะทำให้เด็กรู้สึกว่าตนได้รับความสนใจ จึงยังคงทำพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาต่อไป พ่อแม่หลายคนไม่รู้ตัวว่าได้เสริมแรงพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาของลูก โดยการไม่สนใจเวลาลูกทำดี แต่ทันทีที่ลูกทำผิด พ่อแม่ก็จะหันมาให้ความสนใจ ซึ่งเท่ากับเป็นการเสริมแรงให้ลูกทำผิดบ่อยขึ้น เพื่อจะได้รับความสนใจจากพ่อแม่ ทางที่ดี พ่อแม่ควรจะใช้การเสริมแรงทางบวกแทน โดยการชมเชยทุกครั้งที่ลูกทำในสิ่งที่ดี หรือถูกต้อง และไม่ให้ความสนใจในข้อผิดพลาดของลูก นอกจากนั้น พ่อแม่ยังสามารถสร้างระบบการให้รางวัลแก่ลูก เมื่อลูกทำตามข้อตกลง รวมทั้งการทำโทษ เมื่อลูกทำผิดกติกาได้ด้วย เช่น ถ้าลูกเก็บของเล่นทุกครั้งที่ลูกเล่นเสร็จครบหนึ่งสัปดาห์ ลูกจะได้ของเล่นที่ลูกอยากได้ แต่ถ้าลูกไม่เก็บของเล่นเกินสองครั้งต่อสัปดาห์ ลูกจะไม่ได้ของเล่นเป็นต้น ข้อที่สี่ พ่อแม่ชมเชยเด็กมากเกินไป และชมเชยไม่ถูกจุด เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วว่า การชมเชยเด็กทำให้เด็กรู้สึกดี และมีแรงจูงใจที่จะทำในสิ่งที่ดี แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ พ่อแม่พูดคำชมเชยไม่เป็น ส่วนมากจะใช้คำกว้างๆ เช่น ดีมาก หรือเป็นคำที่เกี่ยวกับตัวเด็กแทนที่จะเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กทำ เช่น ลูกเป็นคนเก่งจริงๆ นักจิตวิทยาพบว่าคำชมเชยเหล่านี้ทำให้เด็กเกิดแรงจูงใจน้อยลง และมีความเชื่อมั่นน้อยลง จากผลการทดลองของนักจิตวิทยาในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าเด็กระดับป ห้า ได้รับคำชมเชยว่าฉลาด แทนที่จะได้รับคำชมเชยว่ามีความพยายามดี ได้ใช้ความพยายามในการทำแบบทดสอบน้อยลง และมีความยากลำบากในการจัดการกับความล้มเหลวมากกว่า การที่พ่อแม่พยายามบอกลูกว่าเขาเป็นคนพิเศษ อาจทำให้เด็กหลงตนเอง แทนที่จะเห็นคุณค่าในตนเอง ดังนั้นแทนที่จะบอกกับลูกว่าลูกเป็นคนพิเศษของพ่อแม่ การบอกลูกว่าพ่อแม่รักลูกจะดีกว่าในทุกกรณี ข้อที่ห้า พ่อแม่ลงโทษเด็กรุนแรงเกินไป ถึงแม้ว่านักจิตวิทยาพัฒนาการจะไม่เห็นด้วยกับการเฆี่ยนตีเด็ก แต่งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ยังคงลงโทษเด็กรุนแรงเกินไป และถ้าเด็กยังทำผิดซ้ำอีก พ่อแม่ก็จะเฆี่ยนตีด้วยไม้เรียวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นพ่อแม่จึงควรทำความเข้าใจใหม่ว่า เป้าหมายของการลงวินัยเด็กนั้น คือการสอนไม่ใช่การทำให้เด็กเจ็บหรือหลาบจำเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น การลงโทษเด็กโดยไม่ให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทุกคนกำลังทำอยู่ โดยแยกเด็กให้อยู่ตามลำพังเป็นระยะเวลาสั้นๆ ที่เรียกว่า Time Out นั้น นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยฟลอริดาได้พบว่า Time Out จะได้ผลดีที่สุดก็ต่อเมื่อพ่อแม่ลงโทษเด็กทันทีที่ทำผิด และการลงโทษที่ใช้เวลาเพียงสั้นๆ เพราะเด็กจะสามารถเชื่อมโยงกับความผิดที่ได้ทำไป และการลงโทษนั้นต้องไม่รุนแรงจนทำให้เด็กโกรธเคืองพ่อแม่ นักจิตวิทยาแนะนำว่าการแยกเด็กออกตามลำพังควรจะใช้เวลาเพียง สองถึงสาม นาที โดยทั่วไปแล้วจะเป็นเวลาหนึ่งนาทีต่ออายุหนึ่งปีของเด็ก ส่วนวัยรุ่นซึ่งโตเกินกว่าที่จะใช้การลงโทษด้วย Time Out แล้ว พ่อแม่อาจจะตัดสิทธิพิเศษบางอย่างออก แต่ไม่ควรเกินหนึ่งวัน เพราะถ้านานกว่านั้น แทนที่เด็กจะรู้สึกสำนึกในความผิดที่ได้ทำลงไป เด็กจะรู้สึกโกรธเคืองพ่อแม่ ทำให้เกิดความห่างเหินในความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้ามีการลงโทษนานเกินไป ในที่สุด พ่อแม่ก็จะต้องยอมผ่อนผันอยู่ดี ดังนั้น พ่อแม่ควรจะสอนเด็กให้รู้จักทำความดี เช่น ให้ซ่อมแซม สิ่งที่เขาได้ทำให้เกิดความเสียหาย เพื่อแลกกับการได้สิทธิพิเศษคืนเป็นต้น ข้อที่หก พ่อแม่บอกลูกว่าควรจะรู้สึกอย่างไร หนังสือเกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดูส่วนใหญ่จะเป็นวิธีจำกัดพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาของเด็ก แต่งานวิจัยจำนวนมากได้แสดงให้เห็นว่าความสามารถในการร่วมรู้สึกกับผู้อื่นเป็นคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่ง ที่ทำให้เราสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน หรือความสัมพันธ์ภายในครอบครัว การที่เด็กได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกของตนเองว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร บางครั้งก็อาจจะเกิดจากการกระทำของเขาเอง บางครั้งก็อาจจะเกิดจากการกระทำของคนอื่น การเข้าใจความรู้สึกของตนเองจะนำไปสู่ความเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นด้วย ทำให้เด็กรู้จักยับยั้งที่จะไม่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น ไม่ว่าจะโดยการพูดหรือการกระทำ ในเวลาที่เด็กรู้สึกเสียใจ พ่อแม่มักจะบอกกับเด็กว่าไม่เป็นไรหรอก หรืออย่าร้องไห้ การทำเช่นนี้ทำให้เด็กไม่มีโอกาสเรียนรู้จากความรู้สึกของตนเอง แทนที่พ่อแม่จะห้ามไม่ให้เด็กเสียใจ พ่อแม่ควรบอกกับลูกว่า พ่อแม่ก็เสียใจเช่นกัน พ่อแม่เข้าใจนะว่าลูกรู้สึกอย่างไร ก็เพียงพอแล้ว อีกประการหนึ่งที่พ่อแม่ไม่ควรลืมก็คือ พ่อแม่เป็นตัวแบบที่สำคัญของลูก เด็กจะเรียนรู้การร่วมรู้สึกกับผู้อื่นจากการกระทำของพ่อแม่ ดังนั้นพ่อแม่จะต้องเข้าใจว่าการตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของลูกมีความสำคัญ มันเป็นการง่ายที่จะร่วมรู้สึกดีใจกับลูกเมื่อลูกสอบได้เกรด เอ ในทุกวิชา แต่ถ้าลูกสอบตก นั่นเป็นช่วงเวลาที่ลูกต้องการการสนับสนุนทางด้านจิตใจจากพ่อแม่ คำพูดและท่าทีของพ่อแม่ในเวลานั้นจะทำให้ลูกรู้สึกแย่หรือมีกำลังใจที่จะแก้ตัวใหม่ ซึ่งพ่อแม่จะต้องเตรียมคำพูดและการแสดงท่าทีที่เหมาะสมสำหรับเหตุการณ์ทางลบเหล่านั้นด้วย ข้อที่เจ็ด พ่อแม่ให้ความสำคัญแก่คะแนนสอบมากกว่าความริเริ่มสร้างสรรค์ การที่พ่อแม่เน้นผลการเรียนหรือคะแนนมากเกินไป อาจทำให้เด็กเข้าใจผิดว่าเขาควรจะเรียนรู้อะไร พ่อแม่อยากให้เด็กเรียนรู้กฎ และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ อยากให้ลูกอ่านหนังสือคล่อง คิดเลขได้เร็ว แต่พ่อแม่ไม่ค่อยได้สนับสนุนให้เด็กมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เด็กที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อความคิดแรกของเขาไม่เกิดผล แต่เขาจะรู้ว่าการใช้เวลาและความอดทนจะทำให้ได้คำตอบ ดังนั้นเป้าหมายของการสอนจึงไม่ใช่เพียงแต่ทำให้เด็กตอบคำถามได้เท่านั้น แต่จะต้องสอนให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักตอบคำถามที่สำคัญสำคัญด้วย พ่อแม่สามารถช่วยให้เด็กเป็นนักคิดได้ โดยการถามคำถามปลายเปิด เช่น ลูกมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะแก้ปัญหานี้ หรือถามลูกที่กำลังร้องไห้งอแงว่า ลูกมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะบอกแม่ว่าลูกต้องการอะไร ข้อที่แปด พ่อแม่ลืมที่จะเล่นสนุกกับลูก นักจิตวิทยาพบว่าในครอบครัวที่มีปัญหานั้น พ่อแม่ลูกมักไม่ค่อยได้หัวเราะ หรือเล่นสนุกร่วมกัน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัว มักจะเป็นการแก้ไขความขัดแย้ง การว่ากล่าวสั่งสอน และการตำหนิติเตียน ดังนั้น พ่อแม่จึงควรถามตัวเองว่า เราได้หัวเราะและเล่นสนุกกับลูก ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ และถ้าหากพบว่าพ่อแม่ลูกไม่ได้หัวเราะร่วมกัน ร้องเพลงร่วมกัน หรือเล่นสนุกร่วมกันนานมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่พ่อแม่จะต้องหันกลับมาเตือนตัวเองว่าได้มีความบกพร่องเหล่านี้ในครอบครัวแล้ว ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นในวันนี้ เพื่อทำให้บรรยากาศของครอบครัวมีความสุข สนุกสนาน และน่าจดจำตลอดไป